เยอะทั้งเีโอกาสจะเล่าให้ฟังต <so ่ออีก si ่เรื่องของเราเองตอนนี <s <s ้เอาเรื่องของพวกเราก่อนนะครับกันนะหลวงปู่อาอาบุตรสาธุเอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ปีรามันและรูอาจารย์เอาให้เขาได้ไอิสุขกับความโลยให้เสียงดังขอให้ถึงคนนั้นรวยก่อนนะผมจะรอฟังเล้วเอาดังดังห้าครั้งอกทีแล้ใไปเสียงดังขอให้กระดังเยอะๆสาธุดังๆ เจรดที่แงแดงสเย็ดยืดสาธุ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 ที่ไม่ให้ผมมาได้ไหนสามร้อยหกสิบห้าวันนู่ผมไม่เคยมีวันหยุดแม้แต่วันเดียวท่านก็ออกมาโกรธลูกโกรธหลานเอาใครมีกระเป๋าเปิดซิปกระเป๋ารักทรัพย์รักโชคเอาไว้นะครับหลวงปู่จะมีตาอที่ถานจิตวัตถุมงคลและ ท่านจะเมตตาอธิษฐานจิตเสกพวกเราด้วยทุกคนสาธุดังดังโอ้วันนี้ชื่นใจเลยนะครับเอานะครับใครนีกเขอยู่ใก,กล้โต๊ะกวางกบโต๊ะก็ได้ไม่อยู่ใกล้โต๊ะกวางกบตามต,ตัวเองนั่แหละนะหลวงปู่จะเมตตาจับผ้าครูบาเกล็ดรับผ้าไตด้วยแล้วก็เสียพวกเราด้วยทุกคนนะนะครับเอาทั้งใจนะครับรับวกอจากคณะพระสงฆ์แล้วก็จากอกงค์หลวงปู่ด้วยนะครับวันนี้ก็ ผู้ดีที่ทำดีนะครับเนาะท่านดรพรรดานาหรือว่าพี่หมูฟังเรานะครับเราก็มาอ่าร่วมด้วยช่วยกันนะครับในการทําทให้โงคนี้มันน่าอยู่นะครับเรามาช่วยกันนะครับอ่าสึกษาพุณธนามความดีนะครับนำเสือเอาอ่าพรตององค์สมมาของพุงงทธเจ้าเป็นที่ตั้งนะครับทำดีของพอระพุทธเจ้าเป็นที่ตั้ง และพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเต็นที่ตั้นะครับคนนั้นจะมีความเจอรุ่งเรืองตลอดไปนะครับวันนี้ก็ขออภิโมทนาบุญกับพี่น้องทุกท่านทุกคนนะครับที่ได้สละทรัพย์ภายนอกสู่ทรัพย์ภายในถือว่าเป็นทรัพย์ที่ยิ่งใหญ่เป็นทรัพย์ที่ไม่มีวันหมดนะครับเราก็ขออภิโมทนาบุญบด้วยนะครับอ้าวตั้งสี่ตั้งใจนะครับแตุ่กท่านกำลงมือขึ้นนะครับ

wo ta satvam va yo hi rasvapu surantum

Kita kiriang pisahkan sarang angkat jami Ini pisoh paharahan sama-sama Untuk cataran nasa pano Subah toh roh taritu Anu taruh murid Sangat masalah kisah Tadiwa manusah สังติติโกอกาอิโกเยติปาสิโกมไณติโกปัจจกะเมติกาโธวิญโญนีอะสุภะวิปาโนภะคะวะโตส

นิการาโยาโนทารังโจักเกตังโรทัสสิสุนเมตังอมมาคะรัจยโยามาโสะนสัสะโกม वो यो सुविना अकं तो धावे नवीन सभे तु यन्ने नाम तयो जना को सगुणा ससाधो तवो यो सुविना अकन्ते नवीना सभे तु अवमारयो जना को सगुणा

Nako tasava kawato arahato, sammasambo tasava. Nako tasava kawato arahato, โตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมานิขยัพันติอิมานิมักยัมทันเติปิจิวราณิปิจิวราณิสปาริวราณิสปาริวราณิทิขุสังฆัสสะทิขุสังฆัสสะโคนุจิยามาโคนุจยามาสาธุโนพันเตสาธุโนพันเติทิขุสังฆ อิขุสังโฆทิมานีทิ่มาณีอิวาระนีอิวราสัพริวารนีสัพิวารานีปฏิคันหาตวปฏิคันหาตุวรรมหาการมธหากรรมขรตะจีขรตาอิตายาอิตายะสุขายะสุขายะถ้าแต่ระสงฆ์พูดเจอถ้าแต่ประสงค์พูดเจญข้าพปเจ้าทั้งหลายถ้าน้าทั้งหลายขออทวาย จีวอนไตรจีวรรมทั้งของบริวารกรรทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ทั้งหลายเหล่านี้เด็กพระพิสุสงเด็พระพิสุสงขอพระพิสุสงจงรักขอพระพิสุสงจงรักข้าไตรจีวรนขาไตรจีวรรมทั้งของบริวารกรรทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ทั้งหลายเหล่านี้ขอพระพระธเจ้าทั้งหลายขอพระพระธเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์เพื่อประโยชน์เพื่อขอ เพื่อความสุขเพื่อความเจริญรุ่งเรืองเพื่อความเจริญรุ่งเรืองแขพเจ้าทั้งหลายแขาพเจ้าทั้งหลายสิ่งเกิรันานเทิสิ่งการลักนานเทิสาธุต่างสิ่งก็คยมาได้ที่โต๊ะพระพิีเพราว่าองค์หลวงปู่รับผ่านข้าพุทอิอยสิ่งนี้ก็เป็นตัรับพร

appa chân vô panna ra soya khamati chau ti ra soi ata eva <Sessiz> yo <-tip> diwa <Sessiz -tip>